สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ซีอาณาจักรแทรคเตอร์ค่ะ วันนี้พามาดู จูล่ง Fmworld 175 แรงม้า ตีคู่กันมาเลยนะคะ เรียกได้ว่ายักษ์ใหญ่สองพี่เบิ้มเลยค่ะ ตัว 175 แรงม้าตัวนี้ มีการออกแบบหน้ากว้างของการตัดใหญ่เป็นพิเศษมากๆ ถึงขนาด 3.2 ถึง 3.6 เมตรเลยทีเดียว ตัวตีนตะขาบค่ะ กว้างถึง 63 ส่วน 650 มาพร้อมกับลูกกลิ้งขนาดใหญ่พิเศษที่สามารถ วิ่งได้บนทุกพื้นผิวเลยนะคะ ตอนนี้พามาดูตัวข้าวที่เกี่ยวแล้วค่ะ เราสามารถเกี่ยวได้ทั้งข้าวล้มข้าวสั้นเลยนะคะ ตู้นวดเป็นแบบ2ชั้น ตะแกรงหลายชั้น สะอาดมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมค่ะ ตลับลูกปืนทั้งหมด เป็นของ NSK นะคะ มาพร้อมกับกระปุกเกียร์เสริมพิเศษ ที่ดึงขึ้นมาจากรุ่น 110 fmworld ตัวแห่งความภูมิใจ ของพวกเราค่ะ Fmworld จูล่งตัวนี้อุ้มข้าวได้เกือบ 3 ตันนะคะ ถังน้ำมันขนาดใหญ่พิเศษถึง 185 ลิตรเลยทีเดียว แต่เห็นแบบนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ถึง 175 แรงม้า ราคาเงินสดอยู่เพียงแค่ 1,600,000 บาทแค่นั้นค่ะ 175 แรงม้า ราคาเท่านี้ ไม่ได้แพงเลยนะคะ ปกติดาวอยู่ที่ 320,000 พิเศษค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้ซีเปิดตัวพิเศษให้จริงๆ จองวันนี้ถึง 30 กันยายน 67 ดาวเพียงแค่ 250,000 ค่ะ
ให้วิ่งช้าๆ เขาอยากให้ฟางมันหลวมๆมันไม่แน่นแล้วยิ่งวิ่งรอบแรกฟางมันแน่น
ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด 097 456 4142 อาณาจักรแทรคเตอร์ ติดต่อหาซีได้โดยตรงเลยค่ะ สนใจไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยว 175 แรง หรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าว 115 โปร ไม่ว่าจะตู้แอร์หรือแบบหลังคา เรามีให้หมดทุกรุ่นค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเช่นเคยค่ะ แล้วซีจะนำคลิปดีๆ และสาธิตการใช้งานดีๆแบบนี้มาให้รับชมอีกเรื่อยๆนะคะ